เปิดเครื่องแล้วก็ เอาชาเขียว2ช้อนโต๊ะนะคะ อัดลงไปเลยจ้า25 บาทจ้า ตอนนี้สอน ลูกสาวกับป้าวีให้ทำให้เก่งให้คล่องก่อน เดี๋ยวเวลาไม่อยู่ใช่จ้า เดี๋ยวเวลาไม่อยู่บ้านจะได้ไม่ต้องปิดร้าน
เออดีแล้ว
กด ชา 150 ml นะคะ เติมน้ำตาลลงไปครีมเทียม แล้วก็นมข้นหวาน นมข้นจืดนะจ๊ะ ชงให้อร่อยนะจ๊ะ ชาเขียว แก้ว 22 ออนซ์นะคะ สอนหน้าที่ขายเลยนะคะ วันหยุดนะคะ ก็สอนลูกสาวให้ชงชากาแฟให้เป็นนะคะทุกคน ฝึกไปทุกวันเดี๋ยวก็เก่งนะคะ อ้าว ตักน้ำแข็งเลย เป็นหรือยังคะคุณลูก
เป็น
เก่งหรือยังคะ จำได้หลายเมนูแล้วเนาะ
ดีใจ
ดีใจที่ชงชากาแฟเป็นใช่ไหม
แม่เปิดร้านมาตั้งนานเพิ่งทำเป็นปี
โอ้ยน่ากินจังเลย สวยงามนะคะ ชาเขียวแก้วนี้
ขอบคุณนะคะ